gemini AI การเป็น youtuber ทำไมถึงต้องแย่งวิวกันคะ
โดยทั่วไปแล้วเหล่า youtuber ไม่ได้แย่งวิวกันโดยตรง แต่มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาแข่งขันกัน เพื่อให้ได้ยอดวิวสูงสุด อัลกอริทึมของ YouTube รายได้ ชื่อเสียงและการเติบโต เนื้อหาที่คล้ายกัน กระแสและเทรนด์ อย่างไรก็ตามมี youtuber จำนวนมาก ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ และมีความหมายมากกว่าการไล่ล่าตามยอดวิวเพียงอย่างเดียว พวกเขาเชื่อว่าการสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และมีส่วนร่วมกับผู้ชมเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
Don't forget.